อีกหนึ่งคนที่จองกฐินหนึ่งบางปู
อืม
รู้จักหนึ่งบางปูใช่ไหมฮะ
คุ้นไหม เออหนึ่งบางปูคุ้นไหม
ผมเข้าใจว่า
คุ้นอะเป็นอินฟู
ผมเข้าใจว่า คุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็คงคุ้นหน้าคุ้นตาหนึ่งบางปูนะ
ใช่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ
หนึ่งบางปูชื่อจริงก็คือวรัชยากรอ่อนธรรม
อืม อ่อนทำ
เธออดีตเธอเป็นตลกอดีตเธอเป็นนักร้องปัจจุบันเธอเป็นนักขายมือทองนักขายออนไลน์มือทองเธอร่ำรวย มาจากการการขายของออนไลน์นั่นแหละและเธอก็มีและเธอก็มีสามีตำรวจเอาพูดกันอย่างนั้นเถอะ
ใช่ประสบความสำเร็จอืม ค่ะ อืม
นะโอเค โอเคทีนี้ทีนี้ไอ้เรื่องของเรื่องนะ ตั้มก็ไปให้ข้อมูล กับ สื่อบางสำนัก
อืม
บอกว่าตอนที่หนึ่งบางปูเขามีเรื่องกับ
สามีตำรวจฟ้องร้องกันอ่ะอืม
สามี มีสามีตำรวจและมีลูกด้วยกัน
ค่ะ
ตอนที่เขามีเรื่องฟ้องร้องกับสามีตำรวจนะเรื่องอะไรช่างมันเถอะเรื่องส่วนตัว
อืม เออเป็นเรื่องครอบครัวอืม
หนึ่งบางปูก็ได้ไปใช้บริการ
ทนายตั้ม
ทนายตั้ม
ค่ะ
ปรากฏว่าทนายตั้มเรียกสิบล้าน
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ยอม
แม่ค้าออนไลน์อย่างหนึ่งบางปูกล้าเรียกก็กล้าให้
ช่วงนั้นนางประสบความสำเร็จงานในการค้าขายอืม
โอเค ปรากฏว่ารับสิบล้านแล้วก็เทลูกความ
ใช่ค่ะไม่จัดการดำเนินการอะไรเลยนางต้องจัดการเองอ่ะอืม
สิบล้านที่ได้ไป ตั้มเอาไปถอยปอร์เช่คาเยนสีน้ำตาล
เออ ค่ะมีรูปด้วยนะมีรูปด้วยนะ
เอาไปถอยปอร์เช่คาเยนสีน้ำตาล
มีรูปด้วยเนี่ยคันนี้คันนี้
หนึ่งบางปูบอกคันนี้ไง
เออ
หนึ่งหนึ่งบางปูบอกคันนี้ไงโอ้โห
คันนี้แหละเงินที่ได้จากเธอไป
เธอโกรธมากในจังในจังหวะนี้
ค่ะ คือถูกเทไง
เธอถูกเทเธอเสียเงินสิบล้าน
เธอเลยออกมาแฉ
ดังนั้นดังนั้นเธอแฉ
ค่ะ
ดังนั้น
ไปฟังเธอแฉไหม
ให้ครบครบไปกันที่หนึ่งบางปูครับ
คุณวรัชยากรอ่อนธรรมหรือคุณหนึ่งบางปูสวัสดีค่ะคุณหนึ่งคะ
สวัสดีครับคุณหนึ่งฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนที่คุณหนึ่งมีเรื่อง ทำไมตัดสินใจเลือกใช้บริการทนายตั้มครับตอนนั้นอยากรู้ที่มาก่อนทำไมจึงเลือกใช้บริการทนายตั้มตอนนั้นนะตอนนั้น
ค่ะณตอนนั้นใครแนะนำหรืออะไรยังไงคะเชิญค่ะ
เอ่อเมื่อก่อนนี้หนึ่งเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นนักแสดงอืม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้ว อ่าพี่ผู้จัดการส่วนตัวค่ะเวลาหนึ่งเครียดมีปัญหาอะไรหนึ่งก็จะโทรหาเขาแล้วหนึ่งอะปรึกษาเขาว่าอยากได้
อืม อืม อืม
มูลนิธิเกี่ยวกับผู้หญิงหรือว่าอะไรที่ช่วยหนึ่งได้เพราะว่าประมาณว่าเรามีปัญหาคือ
ครับ
เราเราอยากให้ผัวเราอะออกจากชีวิตเรา
ครับ
แต่เขาไม่ยอม
อืม
อืม
ออกไป
ค่ะ
อืม
เขาก็เลยให้เบอร์กับของ อ่ามูลนิธิ
ทนายตั้ม อามูลที่
ไม่ใช่ค่ะมูลนิธิของของผู้หญิงคนนี้ก็คือแบบว่าก็คิดกันว่าใครดีวะหนึ่งใครดีวะหนึ่งก็คือออกมาเป็นชื่อพี่ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นนางงามอะค่ะ
พี่ผู้หญิงคนนี้เป็นนางงาม
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยว
ก่อนหน้าจะมาทนายตั้มเนี่ยมีการแนะนำ
ครั้งแรก ครั้งแรกครั้งแรกก็วิ่งไปหาคุณบุ๋มปนัดดาใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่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 
เออไม่ไม่ไม่ขอเอ่ยชื่ออะค่ะพี่
เอาไม่
อืม
เป็นเป็นเป็น
เป็นไรไม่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 เป็นไร
ค่ะค่ะเป็นเป็นเป็นคุณนางงามค่ะเป็น
เป็นนางงามที่เขาเคยมีคดีคล้ายๆอย่างนี้อืม
โอเคครั้งแรกก็วิ่งไปหารือกับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
กับกับกับอดีตนางงาม
ใช่ค่ะ
ที่
อ่าใช่
ที่มาอยู่มูลนิธิ
ทำงานมูลนิธิอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนึ่งอยากขอความช่วยเหลือตอนแรกก็แบบว่าเฮ้ยไปไปมูลนิธิปวีนาหรือว่ายังไงเราก็แบบดิ้นทุรนทุรายเนอะผู้หญิงเราอะ
อืม
ณตอนนั้นค่ะ
เหมือนแบบ
อืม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 
เออผัวเราเขาไม่ได้อะไรแต่คือเขาไม่ได้แบบว่ายศใหญ่อะไรแต่คือนายเขาอะเป็นเพื่อนกับบิ๊กตำรวจคนนี้
อืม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 
อืม
อ่าและเราก็เลยกลัว
อืม อืม
มันยากอะค่ะที่เขาจะออกไปจากชีวิตได้นะตอนนั้นนะ
อืมอืมครับครับครับอืมอืม
ค่ะ ซึ่งพี่เขาก็บอกว่าโอเคหนึ่งพี่ฝากให้แล้วนะโทรไปหาพี่บอใบไม้ได้เลยหนึ่งก็โทรไปโทรไปแล้วพี่เขาก็ฟังเหตุการณ์ทุกอย่างค่ะพอฟังเหตุการณ์เสร็จเขาก็บอกว่าต้องเป็นทนายคนนี้แล้วล่ะเพราะว่าดูแล้วแสบหมายถึงว่า
อืม อืม
ค่ะ
ดูแล้วสิ่งที่หนึ่งเจออะค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่ามันแสบ
อืมอืม
ก็เลยให้ต้องทนายคนนี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่ฝากให้ก่อน
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวน้องหนึ่งค่อยโทรไปเขาก็
ครับ
อืม
ติดต่อกลับมาว่าฝากให้ได้ฝากให้แล้วนะโทรไปได้เลย
ครับ
อ่าให้ให้สัญญาหนึ่งหนึ่งก็โทรไปก็เลยได้ อ่าร่วมงานการใช้บริการกับทนายคนดังคนนี้ค่ะที่เปิด
โอเครู้ละรู้ละรู้ละ
อ๋อจึงเป็นที่มาอืม
เอ่อพี่บอใบไม้แนะนำให้ไปใช้บริการทนายต่อเต่าว่ากันอย่างนั้นเถอะ
อืม
ใช่ค่ะแต่หนูไม่โทษพี่เขานะคะเพราะว่าเขาก็หวังดีค่ะ
เอาเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืม
มันโทษกันไม่ได้หรอกไอ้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 ของอย่างนี้นะฮะแล้วทีนี้พี่ต่อเต่าไม่ต้องกักไม่ต้องบังเอ่อกับคุณหนึ่งมันรู้กันทั้งประเทศแล้วก็คือทนายตั้ม
อืม
สุดท้ายทนายตั้มเขาเรียกสิบล้านเหรอฮะ
ก็ทนายคนดังเขาก็อ่าถามก่อนค่ะว่าทรัพย์สินหนึ่งอ่ะมูลค่าเท่าไหร่แล้วหนึ่งก็คิดว่าเราก็เหมือนไปหาหมอใช่ไหมคะทนายความ
อืม อืม
ก็บอกหมด
หาหมอปวดท้องอะไรเราก็ต้องบอกว่าเราปวดท้องตรงไหน
บอกหมดอืม
อันนี้เราก็ต้องบอกเกลี้ยงอะค่ะเพราะเราปิด
อืม อืม
ค่ะ
เขาไม่ได้เพราะเขาจะมารักษาเรา
ค่ะ
ปรากฏว่ามันทำให้เขารู้ถึงทรัพย์สินของเราว่ามีจำนวนเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
อืมอืม
และเขาก็เรียกมามาในจำนวนเนี้ยค่ะสิบล้านบาทซึ่งหนึ่งต่อเขาแล้วให้เหลือแปดล้าน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคเอ่อค่าบริการของเขาอืมเออ
ดูตามมูลค่าทรัพย์สินเรา
ดูตามมูลค่าทรัพย์สินที่มีปัญหากันว่างั้นเถอะ
เออใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาเขาเขากล่าวอ้างแบบนี้ค่ะว่าทรัพย์สินมันเยอะ
ก็เลยเป็นที่มาสิบล้านอืม
โอเค อ๋อตอนนั้นกับอดีตสามีก็มีปัญหาเรื่องสมบัติสมบัติอะไรด้วยจะแบ่งกันอย่างไรใครได้ส่วนไหนประมาณนั้นแกก็เรียกสิบล้านโดยมองถึงมูลค่าทรัพย์สินที่เป็นปัญหากันว่างั้นเถอะ
เขาไปบอกหมดไงว่ามีเท่าไหร่
คือแบบ ตอนนั้นแล้วตอนนั้นคือผัวหนึ่งเก็บตังค์นะคะขออนุญาตใช้ภาษาบ้านๆ
อืม ได้เอาเลยเอาเลย
อ่าได้อ่า
ค่ะผัวเก็บตังค์
ผัวของคนหนึ่งเป็นคนเก็บตังค์ไว้ทั้งหมดว่างั้นเถอะ
เออคือทำงานได้ทั้งหมดให้สามีเป็นคนเก็บอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเราเป็นเหมือนแบบเขาเขาโตกว่าเราสิบห้าปีอะค่ะเขาแก่กว่าเราแล้วเราเหมือนเด็กแต่งงานกันตั้งแต่อายุน้อยๆอะค่ะหนึ่งก็ยังเด็กๆเด็กเด็กๆอยู่เลย
อืม
ค่ะ
ก็
อืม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 
ก็เลยแบบว่าอ่าให้เขาเป็นคนเก็บตังค์แล้วก็ดูแลแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะร่ำรวยขนาดนี้
ค่ะ
พอผ่านไป กลับกลายเป็นว่า หนึ่งอะค่ะจะมีตังติดตัวประมาณครั้งหนึ่งอะวันหนึ่งได้ใช้ครั้งละปึกอะค่ะประมาณแสนหนึ่ง
ครั้งละแสนหนึ่ง
เงินสดนะคะ ใช่ค่ะที่ติดตัวพอหมดแสนหนึ่งใกล้ๆหมด
ติดตัวครั้งละแสนแต่
พี่เขาก็จะพี่เขาก็จะเติมให้ต่อ
แต่ แต่ที่มันเป็นร้อยร้อยล้านนั้นอยู่ในมือของผัวคนนี้หมด
ใช่ค่ะถูกต้อง
เวลามีปัญหากันผัวแฮปเลยว่างั้นเถอะ
ก็อ่าอันนี้เรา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 ไม่กล่าวอ้างถึงค่ะเพราะว่าคดีจบลงด้วยดีค่ะ
โอเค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 
อ๋อคดีจบลงด้วยดีละ
ค่ะ
โอเคโอเคทีนี้
อ่ะอืม
จบด้วยดี
ทีนี้แล้วอย่างไรเขารับค่าทนายไปสิบล้านแล้วทนายคนดังเขาอย่างไร
ก็หนึ่งไม่มีตังค่ะพี่แต่หนึ่งไม่มีไม่หนึ่งไม่มีตังแต่ว่ารายได้เดือนหนึ่งของหนึ่งอะค่ะหนึ่งพูดตรงๆว่ามันเยอะ
ครับครับครับ
มันเยอะและเราอะถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อคนพี่คนนี้ออกจากชีวิตเราไปผัวเราเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะมีรายได้ตรงนี้ซึ่งเงินสิบล้านไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับหนึ่งบางปู
โอเค
อ๋อเลยยอมจ่ายณ
โอเค ทีนี้ทีนี้ทีนี้
ตอนนั้น
เลยเลยยอมจ่ายแต่หนึ่งไม่มีตังค์นะคะหนึ่งก็เลยไปกู้แบงค์เพราะว่าเครดิตหนึ่งดีมาก
อ๋อกู้แบงก์กู้แบงก์มาจ่ายกู้แบงก์มาจ่าย
อ๋อไปกู้แบงก์มาจ่ายด้วย
ไม่เกินสองอาทิตย์ค่ะไม่เกินสองอาทิตย์แบงค์อนุมัติเลยกู้แบงค์ให้ทั้งหมดสิบล้าน
ทนายคนดัง โอ
กู้เต็มก้อนเลยสิบล้านอืม
้ แล้วก็เอาไปให้ทนายคนดังอืม
เออ
และก็เอาไปให้เขาตอนแรกต่อเหลือแปดล้านต่อเหลือ
อืม
อืม
แปดล้านเขาก็ไม่ให้เขาก็พยายามคุยว่าพี่อะไม่ได้ได้อะไรเยอะหรอกนะเพราะว่าพี่ต้องเอาไปให้นายที่เป็นบิ๊กตำรวจเนี่ยเพราะว่าเขาเขาอะถ้าเกิดคนนี้ไม่ออกจากไปไปจากชีวิตหนูอะเขาจะต้องย้ายตำรวจคนนี้ก็คือผัวหนูเนี่ย
อืม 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 โอเค
อดีตผัวเอาไปที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งต้องใช้บารมีอำนาจของนาย
โอเค โอเคว่ากันก็อ้างกันไปก็อ้างกันไปแต่คราวนี้แต่คราวนี้เกิดอะไรขึ้นเขารับเงินไปแล้วเขาไม่รับผิดชอบเขาเทหรืออย่างไรครับ
อ๋ออ้างงี้เลยเขาอ้างงี้เลยนะอืม เขาได้ทำอะไรไหมคะอืม
เขามา เออหนูพูดตรงๆค่ะว่าเขาทำงานไปอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะให้มันให้มันจบจบไปให้มันผ่านผ่านไปก็คือแบบว่าตอนแรกมาก็มาที่โรงงานหนูใช่ไหมคะหนูมีโรงงานเครื่องสำอางไง
อืมอืม
อ่าตอนแรกหนูมีทั้งหมด หนึ่งสองสามสามโรงด้วยสามโรงงาน
อืม อืมอืม
ก็เอ่อเขาก็ไปโรงงานใหญ่ที่สุดของเราแล้วก็ไปเดิน
อืม
action ในโรงงานนะคะ
อืม
ให้ถ่ายรูปเอ่อให้ให้เราถ่ายรูปด้วยแล้วก็บอกบอกเราสอนเราว่าให้หนึ่งลงโซเชียลแล้วก็ผัวจะได้เห็นพอผัวเห็นแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นใครจะได้กลัวเดี๋ยวก็ไปจากชีวิตเราเองอันนี้คือแผนที่หนึ่ง
อืม อืม อืมอืม
แผนหนึ่งเออถ่าย
เรา
อ่า
รูปกับทนาย
ก็เชื่อ
อ่า
ดังจะได้
ค่ะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วไงคะทำอะไร
ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ก็โพสต์ลงแล้วเอ่อก็ก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้น
อืม
หมายถึงแต่ว่าด้วยเราทะเลาะกันรุนแรงแล้วก็
อืม
เอ่อพี่คนนี้เขาก็ไปไปไปมามากับธุรกิจเรามีหลายจังหวัดอะค่ะ
อืมอืมอืม
เขาก็ไปไปอยู่บ้านต่างจังหวัดเขาอาจจะเบื่อหน่ายหรือว่าต้องทะเลาะกันเนาะผัวเมีย
อืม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 ครับครับครับ
อ่าก็เลยออกไปพอออกไปแล้วมันจะมันมีครั้งที่สอง ที่ว่าได้เจออ่าพี่ทนายคนนี้เพราะ
อืม อืมอืมอืม
อ่า
ว่าอ่าเขา เขาเขามาเพราะหนึ่งขอเออหนึ่งจำได้ละมาเพราะหนึ่งขอให้ให้มาหาคุณแม่หนึ่งเพราะคุณแม่ด่า
อ่า
แม่ด่าว่าหนึ่งบ้าหรือเปล่า
อืม
ให้เงินเขาไปสิบล้านทนายบ้าเลยอะไรของมึง
อ๋อถูกแม่ด่าจ่ายเงินจ้างทนายสิบล้านอ่ะแล้วยังไงคะมาเจอกันแล้วยังไงคะ
ใช่ก็เลยหนึ่งบอกว่าพี่มาเคลียร์ให้หนึ่งหน่อยแม่หนึ่งด่าหนึ่งอยู่ไม่ได้อะไรเนี่ยบ้านอ่ะ
อืมอืม
เออเขาก็นัดเจอกันกับคุณแม่ คุณแม่ก็ขึ้นรถตู้มาในปั๊มน้ำมัน ก็มาพูดคุยกันบนรถตู้ก็พยายามกล่อมคุณแม่
อืมอืม
อ่า คุณแม่ก็แบบเนาะ เอฟ ซี อ่ะ
อืม
ก็อ่อน ก็คล้อก็อ่อนก็ก็เชื่อก็คล้อยตาม
อืม
ก็จบลง
อืม
พอจบลงแล้วพอครั้งต่อมาที่ได้เจอการเจอทั้งหมดสามครั้งค่ะสิบล้านเนี่ย
สิบล้านได้เจอสาม
เจอสามครั้ง
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วทำอะไรกับคดีไหม
เขาบอกเขาบอกให้หนึ่งแกล้งแกล้งป่วยอะค่ะหนึ่งเป็นโรคซึมเศร้าแล้วมีอาการทางจิตใช่ไหมคะจิตเวชอะ
อ่า
อ่า ก็แต่ยังไม่ถึงกับแบบเสียสติอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นเยอะ
ฮะ
ค่ะก็ให้หนึ่งเข้าโรงพยาบาล
อืม
แล้วก็จะทำแผนคือแถลงข่าวตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะแบบอืมทำพี่คนนี้ก็ยังไม่ออกไปจากชีวิตหมายถึงผัวเก่าอ่ะ
อืม
ก็ยังไม่ออกอีกมันผ่านไปนานแล้วก็ยังไม่ออก
อืม
ก็เลยแบบให้แกล้งเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ตอนแรกว่าจะเชิญสื่อ เชิญสื่อมาแบบว่าเอ่อหนึ่งป่วยหนักแล้วก็ให้หนึ่งโพสต์ลงโซเชียลภาพที่เข้าโรงพยาบาลนู่นนี่นั่น คือวางแผนทุกอย่าง
อืม
อ่าหนึ่งก็โพสต์ลงเสร็จเสร็จแล้วเหมือนเดดวงหนึ่งอ่ะ
อืม
ยังไงก็ไม่รู้อ่ะคือแบบเขาเอาหนึ่งไปไปไว้แผนกคนบ้าค่ะเขาประเมินว่าเราเป็นหนัก เพราะว่าเขาบอกให้เราแอบเป็นใช่ไหมคะ เราก็เป็นใหญ่เลย
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นแผนอ่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยเอาหนึ่งไปเป็นผู้ป่วยหนัก
ค่ะ
แล้ว
ที่โรงพยาบาลไหนฮะ
ก็ไม่อยาก
โรงพยาบาลอะไรฮะ
กรุงเทพค่ะ
โรงพยาบาลกรุงเทพ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคโอเค
อ่ะกลายเป็นผู้ป่วยหนักไปซะ
อ่า
ตามเล่นตามแผน
กลายเป็นผู้ป่วยหนักแล้วเอ่อหนึ่งรู้สึกว่าหนึ่งไม่อยากอยู่เพราะตอนนั้นหนึ่งก็ป่วยซึมเศร้ามันดิ่งใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วบรรยากาศข้างนอกคือมันเหมือนมีโยมทูตเฝ้าอะค่ะ มีมีพยาบาลเฝ้าอยู่สองคนเพราะเขากลัวจะฆ่าตัวตาย
อืม
คือบรรยากาศมาดูตึงเครียดมากแล้วหนึ่งอะจิตตกหนึ่งก็เลยบอกว่าพี่หนึ่งไม่อยู่แล้วนะ
อืม
หนึ่งไม่ถลงแถลงอะไรทั้งนั้นแหละ
อืม
หนึ่งไม่อยู่แล้วหนึ่งก็โวยวายโวยวายโวยวายเขาก็เลยมาเยี่ยมหนึ่งแล้วก็มาคุยกับคุณน้าหนึ่งน้องสาวของคุณแม่คนเล็ก
อืม
แล้วก็ให้ให้รับรู้ถึงรูปคดีว่าจะไปยังไงต่อไปก็แค่คุยอะค่ะ
อืม
อ๋อมาคุย อืม
น้าก็บอกว่าจะเอายังไงต่อหลานเป็นอย่างนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยน้าก็จัดการ
อืม
ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าขึ้นนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เราเจอกัน
อืม
ค่ะ
พอต่อไปนะคะ ออกจากตรงนี้ได้ไม่เกินสองอาทิตย์หนึ่งเข้าโรงพยาบาลจริงค่ะหนึ่งป่วยจริง
อืม
ทีนี้ก็ไปเข้าโรงพยาบาล แล้วคุณแม่หนึ่งอะคิดถึงลูกหนึ่งก็เลยให้แม่โทรหาพี่คนเนี้ยที่เป็นอดีตสามีอะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
ให้เขาเอาลูกมาหาหน่อย ปรากฏว่าแกก็เอาลูกมาหา
อืม
เอาลูกมาหาแล้วก็เลยได้คุยกันก็เลยตกลงว่าจะเซ็นจบกัน
อืม อืม
คุย
กับอดีตสามี
ด้วยตัวเองเลยค่ะที่โรงพยาบาลเนี่ย
อืม
ก็เท่ากับหนึ่งเคลียร์คดีตัวเองด้วยตัวเอง
อืม
อ๋อก็อ๋อจบกันเองแต่เสียเงินฟรีสิบล้าน
จบกันเองคือกลับมาเจออืม
จบกันเองพอจบกันเองแล้วแต่มันก็ยังไม่ไม่จบจริงๆนะคะเราก็ได้เซ็นตอนนั้นหนึ่งสติไม่ดีหนึ่งแบบไม่ได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งอ่ะเซ็นแบ่งแยกสมบัติอะไรทุกชิ้นทุกส่วนเลยโดยทนายความของประจำบริษัทของหนึ่งอ่ะก็คือทนายธรรมดาเนี่ยค่ะ
ทนายบริษัทมาจัดการให้อืม
เป็นคน ทนายบริษัทมาจัดการให้ก็เซ็นมีพยงพยาอะไรจบลงพอผ่านไปหนึ่งก็กลับมาแต่งงานกันครั้งที่สองใช่ไหมคะ
ค่ะ
กับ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 
เพราะว่า
สามี
กับ
ดีกลับมาดีกัน
ตำรวจคนเดิมใช่ไหม
กับผัวคนนี้เหรอ
กับผัวคนเดิมเพราะเพราะลูกค่ะเพราะ
หนึ่งปีผ่านไปใช่ไหมอืม
อืมอ๋อพอรู้โอเคโอเค
ลูก ค่ะ
ครับครับ
ก็กลับมาแล้วก็ทีนี้ก็อยู่ด้วยกันได้สักสิบวันก็แยกทางกันจริง
อืมสิบวัน
ก็เลิกกันอีก
เนื่องจากเนื่องจากปัญหาส่วนตัวค่ะก็คือไม่ไม่ไม่ขอพูดถึง
โอเคได้ได้ได้
อ่าโอเคก็
ก็คือเลิกกันจริง
ได้สิบวันแยกจริงอ่าสิบวันแยกจริง
ก็ได้เลิกกันอีกรอบอืมสิบวันเลิกกันอีก
อ่า
อ่า
เลิก
อ่าแล้วก็จบ
พอเลิกกันปุ๊บมันผ่านไปสักประมาณครึ่งปีต่างคนต่างแยกย้ายว่าเลิกกันแน่ๆแล้วต่างคนต่างอยู่
อืม
เขาก็เอ่อมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้หนึ่งจะต้องฉุกคิดว่าเฮ้ยกูยังแบ่งสมบัติไม่เสร็จสิ้นก็คือพูดตรงๆก็คือเหมือนเขามีคนใหม่หมายถึงว่าเขาเขาเขาก็มีครอบครัวใหม่อะไรอย่าง
อืม อืม
อ๋อฝ่าย
เงี้ย
อืมอืม
ผู้ชาย
และ
ครับครับ
อืม
เราอ่ะ อ่ามีความรู้สึกว่า เราอยาก เรากลัว เหมือนแบบว่าเราเรากังวลว่าอ่านู่นนี่นั่นอะไรส่วนตัวของเรานะคะเลยต้องการแบ่งสมบัติที่ให้มันแบบว่ารู้เรื่องรู้ราวให้มันเสร็จสิ้น
โอเคโอเค
ให้
หนึ่งร้อย
แบ่ง
ชัดเจน
เปอร์เซ็นต์เลย
ให้สะเด็ดน้ำ
อยากให้ชัดเจนสะเด็ดน้ำ
แบ่งให้สะเด็ดน้ำโอเค
ใช่
อืม
อืม
แล้วไงคะ
ค่ะ
แล้วไงแล้วไง
ไปยังไงกับทนายตั้มต่อไหมคะ
ก็ อ่าเสร็จแล้วหนึ่งก็เลยโทรหาไลน์หาโทรหาทนายคนดังอีกครั้งหนึ่ง
ห้าห้า
ค่ะ
ค่ะเขาก็นัดให้ไปเจอที่สำนักงานของเขา
ห้า
พอไปเจอที่สำนักงานของเขาก็อ่ามีคนอื่นมาต้อนรับเขาไม่ออกมาค่ะ
ห้าห้า
อ่าไม่มาเจอแล้วไงคะ
ห้า
ใช่ใช่ค่ะก็คือจนหนึ่งบอกว่าหนึ่งจ่ายไปตั้งสิบล้านนะหนึ่งต้องได้เจอสิ
อืม
ทำไมเป็นอย่างนี้อะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
และเขาก็ออกมาค่ะเขาออกมาเขาก็มานั่งฟังว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงหนึ่งบอกว่าเลิกกันจริงๆแล้วพี่เราเข้าใจว่าสิบล้านนะเงินโควต้าของเราที่จ่ายสิบล้านมันต้องยังอยู่ดิ
อืมอืม
ผ่านไปต่อให้จะปีสองปีคดียังไม่จบเลย
อืมอืมอืม
อืม
อืม
อืมอืม
ค่ะแล้วไง
โอเคสรุปก็คือจะให้เอ่อ
แล้ว แล้วพอแล้วพอเสร็จแล้วไปเขาก็มาคุยค่ะเขาก็มาคุยพอเขามาคุยเสร็จแล้ว
ห้าห้าห้า ห้า
อ่าเขาก็เดินไปกับกับห้องเขากับห้องผู้บริหารของเขาก็จะมีเลขาของเขาอะ
ครับ ครับ
มาตอบรับเราแทน
ครับ
และเขาก็หายไปแบบเหมือนไปถามนายก่อนอะ แล้วก็กลับมาหาเราสรุปว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดจะให้ทำคดีเนี้ยให้จ่ายอีกประมาณเจ็ดแสน
อืม อืม จ่ายอีกเจ็ดแสน
เรียกอีกเจ็ดแสนอืม
ใช่ค่ะ
แล้วจ่ายไหมจ่ายไหม
แล้วเราว่าไงคะทางคุณหนึ่งว่าไงคะ
ไม่ไม่จ่ายค่ะหนึ่งไม่มีตังค์แล้วตอนนั้นหนึ่งป่วยหนึ่งรักษาตัว กู้หนี้ยืมสินเขามาใช้หนี้บานตะไทย
โอเคโอเคโอเค
ก็เลยจบกัน
ไม่มีค่ะไม่มี
เมื่อไม่
ไปเหรอคะ
ค่ะก็เลย
จ่ายเมื่อไม่จ่ายแล้วไงต่อ
ก็เลยกลับไปด้วยความชอกช้ำใจ
อืม
ว่าเอ่อทำไมแล้วสิบล้านหนึ่งหมดแล้วเหรอคะพี่ทำไมต้องจ่ายอีกเจ็ดแสนหนึ่งก็สงสัย
อืม
เขาก็มาบอกเขาก็บอกว่าคดีนั้นจบลงแล้วมันจบลงแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งอ่ะเซ็นสัญญากับแฟนหนึ่งจำได้ไหมคะที่หนึ่งบอกทนายบริษัทบังคับให้
จำได้จำได้จำได้อืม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 
ยอมความ
อืมซึ่งหนึ่งแบบว่า
อืม
อย่างนี้ก็ได้เหรอวะเข้าใจพี่เข้าใจอารมณ์ปะ
อืม
อืม
แต่หนึ่งอ่ะเป็นคนป่วยที่หนึ่งพูดว่าเป็นคนป่วยหนึ่งไม่ได้อ้างนะคะมีใบรับรองแพทย์หมดค่ะ
อืม อืมอ๋อเข้าใจเข้าใจป่วยจริง
แล้วหลังจากนั้นก็จบเลยใช่ไหมพอเขาเรียกเจ็ดแสนไม่ใช้บริการ
แล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้น
พี่พี่
ทนายตั้ม
ก็ขาดจากกันไปเลย
เข้าใจ พี่เข้าใจอารมณ์แบบว่าคนมันจนไหมคนมันไม่มีอ่ะแล้ว
เข้าใจ
อืม
มาเจออย่างเงี้ยมันมัน
เข้าใจว่าอืม
อืมอืมอืม
ไปไม่เป็นแล้ว
ก็เลยจบกับทนายตั้มไปตอนนั้นแล้วสิบล้านก็จบไปนะตอนนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ต่อไปแต่ว่าหนึ่งก็สู้ต่อหนึ่งก็พยายามตามหาพรรคพวกพรรคพวกก็ลงขันกัน
อืม
ช่วยค่าน้ำมันบ้างอะไรบ้างฟ้องกันจนจบเนี่ยค่ะ
อืมอืม
อืม
หมดไปนะกับทนายที่ช่วยชีวิตหนึ่งเป็นคนอุดรหมด
ค่ะ
อืม
ไปไม่เกินสองแสนค่ะ
อ๋อทนายที่เป็นคนอุดร
มาช่วยต่อจนคดีจบ
จ่ายแค่สองแสน
ใช่ค่ะ
อืม
คดีก็จบ
ชื่อทนายกฤษค่ะเป็นคน
เออใช้แค่สองแสน
อืม
อุดร
นะแล้วเงินเพื่อนลงขันให้ด้วยอืม
โอ้
เพื่อนลงขันค่ะเพื่อนเพื่อนมีนักร้องมีคนที่เขาเป็นเป็นใจบุญด้วยกันชอบสร้างพระด้วยกันนะคะ
อืมอืม
อ่า
อ่าแล้ว
อืมอืม
ช่วยคุณ
ก็มี
อืม
หนึ่ง
ค่าค่าทนายค่าวางศาลอีกสองแสนห้านะคะ
เออ
อืมอืมอืม
แล้วก็จบ
ค่ะทุกคนลงขันกันหมดเลย
โอเคในที่สุดในที่สุดก็สามารถเดี๋ยวชนะคดีสามารถที่จะเคลียร์
แต่ใช้แค่สองแสน
จบลงด้วยดีค่ะจบลง
ทรัพย์สินแก่สามีได้
อ่ะจบลงด้วย
ด้วยดีปิด
จบ
ดีละอืม
ปิดลงปิดจบลงด้วยดีแล้ว
ลงด้วยดีโอเคโอเค
ค่ะ
ชีวิตนาทีนี้โอเคแล้วใช่ไหมหนึ่ง
เป็น ณวันนี้ค่ะคุณหนึ่ง
ชีวิตนะวันนี้เป็นบุคคลรอล้มละลายค่ะพี่
ทำไมอ่ะ
ทำไมต้องรอล้มละลายอ่ะ
ก็ก็ก็จำได้ไหมคะว่าสิบล้านที่กู้มาให้อ่าตาทนายเนี่ย
อ่า
เออ
ก็เขาฟ้องหนึ่งหรือไม่มีตังค์จ่ายพี่
เออ
อ๋อเงินที่กู้มาจ่ายทนายตั้มอ่ะเลยถูกแบงค์เขาถูกที่ไปกู้เขาฟ้องซะ
จะเอาตังค์ที่ไหน สองล้านมันก็ล้มละลายแล้วค่ะพี่
โอเคโอเคอืมแล้วตอนนี้ก็เจรจาประนีประนอมกับทางแบงค์ใช่ไหม
อืม สถา
เจรจาแต่ว่ายังไม่รู้จะหาเงินจากตรงไหนค่ะเพราะว่าตัวหนึ่งเองเพิ่งเป็นคนที่หายป่วยเมื่อประมาณเดือนที่แล้วหมอเพิ่งบอกว่าหนึ่งเพิ่งเป็นปกติแล้วก็ยังอยู่ระยะฟื้นฟูสมองอยู่เลยค่ะ
อ๋อครับก็ยัง
อ๋อยังไม่ได้กลับมาทำงานตามปกติ
ยังกลับมาทำงานยังกลับมาขายของออนไลน์เหมือนเดิมไม่ได้
ขายของได้แต่ว่าทำงานหนักไม่ได้ค่ะพี่หนึ่งขอบอกว่าจากที่แม่ค้าออนไลน์เป็นระดับแบบบิ๊กบิ๊กอ่ะก็กลายเป็นกลายเป็นเหมือนกับเอ่อก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก
โอเค
อืม
ต้องมาฟื้นฟูกันอีกเยอะว่างั้นเถอะเข้าใจ
เหมือนคนทุพพลภาพ
มารักษาตัว
ละเข้าใจละ
ค่ะ
มาดูแลตัวเองอืม
เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจ
ใช่ค่ะ
นี่คือบาดแผลที่อยู่ในใจที่มีอยู่กับทนายคนดัง
มันมันเป็นมันเป็นชีวิตหนึ่งพังเลยนะคะพี่
โอเค
อืม
แล้วเอ่อมันเหมือนเป็นการสร้างกรรมให้กับเราอย่างอย่างสาหัส
โอเค
อย่างมหาอย่างมหาศาลที่
ครับ
หนึ่งคิดว่าหนึ่งอ่ะคงมีกรรมเก่าของหนึ่ง
ครับ
เราก็คิดอ่า
ครับ
แล้วแต่
ค่ะ
ต่อไป
อืม
โอเค
ถ้าเกิดว่าเอ่อกรรม
ครับ อืม
แบบ กรรมที่เขาทำไว้อ่ะเขาก็ควรที่จะได้รับกรรมของเขา
อืม โอเค
แล้วตัวหนึ่งอ่ะไม่ได้จะออกมาเพื่อ
ฟ้องร้องอะไร
เพื่อจะ เพื่อจะแบบมาหาแสงหรือเพื่อจะมาแฉเขาแต่หนึ่งบอกตรงๆค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืม
ว่า ใจลึกๆก็แอบรอวันนี้มานานนะที่จะได้พูด
หมายความว่า
รอเปิด
ลึกๆแล้วก็รอจะเอาคืนว่างั้นเถอะ
รอแฉนั่นแหละ
เอากันตรงๆไม่แฉแต่เอาคืนเอาสั้นๆอ่าโอเคหนึ่ง
เออ
เราคิดว่าเราก็ไม่ได้คนดีขนาดนั้นนะคะแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งอ่ะสามารถร้องเรียนผู้บริโภคที่ไหนได้บ้างหมายถึงเราคิดของเราคนเดียวไง
โอเค โอเคโอเค
ว่าแบบว่าเฮ้ยอะไรวะสิบล้านทำงานแค่ไม่ถึงสองแสนแล้วก็
โอเค
มาทำกับลูกค้าอย่างนี้คือมันใช่เหรอวะเพราะฉะนั้น
โอเค โอเคโอเคโอเค
ไม่ควรมีทนายแบบนี้
โอเค
อ่ะ
อยู่ในประเทศไทย
เอาเอาเอา
มาเปิดเตือนคนอื่นด้วยว่างั้นอืม
เอา หนึ่งก็ถือว่าเป็นการเตือนคนอื่นก็แล้วกันนะครับ
ถูกไหมคะ
อ่ะนะนะนะหนึ่งขอเป็นกำลังใจต่อสู้ชีวิตต่อไปหนึ่งโอเคขอบคุณครับ
ใช่ค่ะพี่
ค่ะขอบคุณนะคะคุณหนึ่งสู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ครับสู้ๆครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะคุณหนึ่งบางปูวรัญชยากรอ่อนธรรมค่ะ
ค่ะ
ไปบอกเขาสู้ๆตัวเองก็สู้ๆด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าพี่ตั้มจะฟ้องน้องหมาแก่ไหมเนี่ย
ใจเย็น